ครม.ก็น่าจะรอกันจนถึงที่สุดนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ผมถึงบอกไงว่า ถ้ายังไม่มีประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีนะ อย่าได้ไปปรงใจเชื่อนะ
อืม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 
ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ครับ
มันพลิกไปพลิกมาตลอดนะคุณณัฐพงศ์
ใช่
ถูกไหม
ถูก
ล่าสุดนี้ก็มีชื่อเติมเข้ามาใหม่เปลี่ยนคนอีกละ
ครับ
นะถ้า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 เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เออถ้าเรา ถ้าเราเอ่อไป ไป ไปเชื่อซะตั้งแต่ต้นน่ะถึงเวลาก็จะงงเอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็รอสุดท้ายอะนะแต่ผม confirm ได้อย่างหนึ่งนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ว่า ท่านนายกเนี่ยเป็นรัฐมนตรีคลัง ท่านปลัดคลังที่จะเกษียณเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วย แล้วก็คุณจุลพงษ์ใช่ไหม
ครับ
อมรวิวัฒน์
อืม
เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังอ่ะอันเนี้ยอันนี้ผม
ตีช่วย
confirm ได้นะเอ่อเช็คแล้วเช็คอีก แล้วล่าสุดที่ปลัดคลังเขาไปยื่นหนังสืออ่ะคุณณัฐพงศ์
ครับ
เข้าใจว่าเป็นประวัติหรือหนังสือลาออกนะ ลาออกจากตำแหน่งปลัดคลังนะ
อืม
เอ่อไปยื่นกับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคซึ่งเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เอ่อที่ทำให้มีคนถามขึ้นมาบอกว่าเอ๊ะตกลงรัฐมนตรีช่วยคลัง ในในกรณีของคุณกฤษดาเนี่ยเป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือผมคิดว่าไม่น่าใช่นะคุณณัฐพงศ์นะ
เอ๊ะเห็นรวมไทยสร้างชาติว่าจะ
อ๋อเป็นของเขา
ว่าว่าว่าเออว่ามีคนนอกอะเขาเขาเขาใช้คำนี้ว่าของเขามีคนนอก
ของเขามีคนนอกแสดงว่าของเขาก็ต้องหายไปอีกคนหนึ่งสิเขามีแค่สี่คนน่ะ
ก็ก็ใช่
ต่อคนนี้ออกต่อคนอื่นออกไปแทน
ต้องเอาคนอื่นออกไป
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋ออ่าอ่าอ๋ออย่างนี้แสดงว่า
ครับ
คงได้รับการฝากฝังมานะคุณณัฐพงศ์
อืม
เพราะว่างานทางด้านการคลังเนี่ย ทั้ง คุณประยุทธ์ แล้วก็คุณอาคมสองคนเนี่ยเขาเป็นห่วงมาก
ครับ อืม
เป็นห่วงมาก
อืม
เรื่องการจัดทำงบประมาณเรื่องวินัยการเงินการคลัง
ครับ
ก็เป็นไปได้ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้แต่ที่ผมต้องไปดูสล็อตของรวมไทยสร้างชาติก่อนว่าสี่คนที่เราทราบก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีพลังงานคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมคนหนึ่งแล้วก็เป็นรัฐมนตรีสำนักนายกคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็อีกคนหนึ่งสี่คนเนี่ยรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งเนี่ยเข้าใครออกหรือเปล่าคุณณัฐพงศ์
อุตสาหกรรม ครับ เออ
เออใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
แล้วตกลงอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินของคุณปิ๋วแล้วใช่ไหม
เออ
เป็นพี่ชื่นบานอะไรใช่ไหม
เออคุณพิชิตคุณพิชิต
แต่ผมสงสัยเรื่องคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณณัฐพงศ์
ครับ
เป็นรองนายกขาลอยๆแบบนั้นนะ นี่งงอยู่นะ
อื
เออผมว่าต้องมีอะไรปรับเปิดในนาทีสุดท้ายว่ะ
ม อืมอืมอืม
นะผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะผมคิดว่าที่ออกมามันยังมันดูแล้วมันยัง
อืม
มันยังแบบว่าติดติดขัดขัดอ่ะ
อืม
ไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออทั้งพรรครัฐบาลด้วยนะพรรคร่วมด้วยนะ
ครับ
สี่พรรคอ่ะ เพื่อไทยพลังประชารัฐ เอ่อรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ภูมิใจไทยสี่พรรคหลักอ่ะ ผมว่ามันยังเขย่ากันอยู่อ่ะ ถึงจะบอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วอะไรก็ผมก็ยังเชื่อว่าเขย่ากันอยู่
อืมแต่วันนี้ก็เริ่มมีทยอยไป เอาเอกสารไปส่ง
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่หมายความว่ามันก็ยังเขย่าไงเพราะเห็นเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าเพิ่งมาส่งวันนี้อ่ะ
ครับ อืม
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ไหมมันต้องมีการเปลี่ยนตัวใช่ไหมถูกไหมถูกไหม
อื มเออเออเออ
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณกฤษดาไปส่งชื่อให้กับคุณพีรพันธ์เมื่อคืนนี้
ครับ
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนอีกในพรรคของเขา
อ่า
สองแล้วพลังประชารัฐคุณคิดว่าไม่เปลี่ยนเหรอ
เออ
เออเห็นไหม
เออ
เออภูมิไทยภูมิจะไอ้เพื่อไทยก็เปลี่ยนด้วยนะสี่พรรคเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังชุลมุนกันอยู่แต่ว่าโอเคอะ
ครับ อืม
ไอ้ที่เราทราบมาเนี่ยมันอาจจะช้าอาจจะไม่ใช่เป็นของที่อัปเดตที่สุดอ่ะ งั้นก็ต้องรอ
ต้องรอ
ต้องรอประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรี
ครับผม